สวัสดีน้องๆ วันนี้จะมาต่อเรื่องแร่ของเมืองเลยนะครับ มันมีแร่อยู่ตัวหนึ่งที่ มองดูแล้วมันมีไพไลท์สีเหลืองๆ <coughs> ซึ่งผมได้เอามาต้ม ต้มมันประมาณ สี่สิบสอง ชั่วโมงนะครับ จากต้มด้วย <coughs> โซดาแอซนะครับ เนี่ยต้มไปแล้ว สีเหลืองๆมันเริ่มมันออกไปหมดแล้วนะฮะ เห็นไหมครับ <laughs> เพราะฉะนั้นไปเจอสีเหลืองๆบางทีมันไม่ใช่ทองนะครับ มันคือไพไลท์นี่แหละครับ ต่อไปผมจะเอามันไปล้าง ล้างเสร็จแล้วผมจะเอามันไป ไป ไปเผาไฟ เผาไฟเพื่อ ให้ไอ้พวก ตัวซัลเฟอร์ไดออกไซด์ที่มันห่อเหล็กอยู่เนี่ยฮะ ให้มัน ขยายตัวแตกหลุดกันออกมา เพื่อที่จะได้เอาแม่เหล็กนี่ดูดเอาเหล็กออกมา หรือ หรือ ใช้กรดเกลือละลาย เหล็กออกให้หมด เมื่อละลายเหล็กออกให้หมดแล้วนั่นแหละเราถึงจะเอามันไป ทำการ สกัดหาโลหะมีค่า ผมผมจะเอาออกมันไปล้างให้ แล้วก็ จะไล่กระบวนการให้เพื่อนๆดูนะครับ ผมจะไปล้างมัน ครับ เลยเลยเอามาให้เพื่อนๆติดตามกันกันต่อนะฮะว่าใครที่อยาก อยากทำเหล็ก อยากทำแร่อยู่นี่ก็ก็จะได้ได้ได้รู้ว่า <coughs> แร่แต่ละอย่างเนี่ย บางทีมันก็เพ้อฝันไปกับมันไม่ได้นะฮะ เพราะว่า <laughs> ไม่รู้มันมีอะไรบ้าง นะฮะ โอเค ตอนนี้ส่งข่าวเรื่องไพไลท์สีเหลืองให้ให้ฟังก่อนนะฮะ ว่ามันจะมีอะไรออกมา เราตาม ติดตามไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อเป็นแนวทางเมื่อไปเจอเหล็กเจออะไรเจอของดีๆในป่าเราเอามาพิสูจน์ได้สกัดได้ แต่ถ้าเอาไปใช้กับกระบวนการ ใหญ่ๆมันไม่ได้ ถ้าเอามาใช้กับกรดนะครับ ถ้าจะเล่นกระบวนการใหญ่ๆมันต้องใช้กับด่าง ด่างเท่านั้นนะครับ ที่จะทำแร่พวกนี้ได้ แต่กรด กรดนี่มันเหมาะกับแร่ที่มันมีความเข้มข้น อย่างเช่นทองคำมีความเข้มข้น อันนี้ใช้ได้นะฮะ โอเค คอยติดตามกันต่อไปนะครับ นี่คือแร่สีเหลืองๆนะน้องๆ ที่มันเป็นไพไลท์สีเหลืองๆ หลังจากเอาไปต้มโซดาแอซแล้วเนี่ย นี่นะ นี่นะครับ ผมก็จะเผาให้มันเป็น สีน้ำตาลไหม้ไปเลย เผาเพื่อให้ ตัวซัลเฟอร์ไดออกไซด์มันออก เนี่ย ที่มองดูว่าทองคำคนโง่ ทองคำคนโง่ อันนี้แหละครับ ครับ อันนี้ ผมก็ทำเพื่อให้ เอามาพิสูจน์ให้น้องๆดู ว่าความจริงมันคืออะไรนะฮะ นี่ครับ โอเคครับน้องๆเดี๋ยวดูตามติดตามกันต่อไปนะครับ หลังจากเผาได้สามสิบนาทีแล้วนะครับ นี่มันเปลี่ยนสีไปหมดแล้วนะน้องๆมันไม่ได้มีสีเหลืองสีอะไรนะฮะ เมื่อซัลเฟอร์ไดออกไซด์มันออกไปแล้วมันก็เปลี่ยนสีมา ทีนี้ก็จะเป็นสีพวกเหล็กพวกอะไรไปแล้วนะฮะ หลังจากนี้แล้วจะเอาไปเอาไปล้างมันด้วยกรดเกลืออีกรอบหนึ่ง ครับ โอเคครับน้องๆ หลังจากเผาไปแล้วสี่สิบนาที ก็จะเห็น แร่มันออกสีแบบนี้นะครับมันเปลี่ยนสีไปหมดแล้ว นี่ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ยังออกไม่หมดนะฮะ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยว ต่อไปเอาไปต้มกรดเกลือก่อนนะครับ ครับ